สวัสดีนะครับ ก็จริงๆแล้วข้อนี้พี่สอนพวกเราไปในห้องแล้วแหละ ถ้าคนที่มาเรียนกับพี่ก็ ถือว่ามาดูเพื่อย้ำเน้นย้ำความเข้าใจนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้มาเรียนกับพี่ในห้องเนี่ยเราก็ดูคลิปนี้เพื่อ อ่าศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โจทย์ข้อนี้จะเป็น การบ้านครั้งที่ห้าของเรานะ ห้าปะวะเออใช่ครั้งที่ห้า พี่ยกข้อนี้มาเพราะว่ามัน เอ่อมันไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปอะครับ แล้วก็มัน สามารถเออไม่ใช่สิ มันใช้หลายๆเรื่องใช้พื้นฐานหลายๆเรื่องในการหาค่า เดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็อ่านโจทย์ก่อน มันบอกว่า คานที่มีหน้าตัดเป็นรูปตัว ที เนี่ย รองรับ โหลด ก็คือรองรับแรงอะ ดังภาพ โดยที่หน้าตัดอะมี B กว้าง สองนิ้วครึ่ง นี่ B กว้างสองนิ้วครึ่ง สูงสามนิ้วอ่ะสูงสามนิ้ว แล้วก็หนา ครึ่งนิ้วอ่ะหนาคือตรงนี้ครึ่งนิ้วโอเค อ่า จงหา maximum tensile and compressive stress in the beam ก็คือความเค้น ความเค้นดึงกระอัดภายในคานนะครับ โอ้ย ก็ สูตรความเค้นดึงกระอัดมันคืออะไร ความเค้นคือตัวนี้ใช่ไหม ก็คือ เอ็ม ซี over I ก็คือ เอ็ม ซี หารด้วย I ถูกปะ โดยที่ M เนี่ยเราต้องไปหาว่าคานเนี้ยมันรับ โมเมนต์สูงสุดเท่าไหร่ ระยะ C ระยะ C คือระยะระยะจาก แนวแกนสะเทินจนถึงผิวคาน ส่วน I ส่วน I เนี่ย คือโมเมนต์ความเฉื่อย moment of inertia นะครับ เสียงอาจจะอู้อี้นิดนึง <laughs> พี่ไม่ค่อยสบาย อ่ะทีนี้ เราก็มาหาแต่ละตัวกันเลย ซึ่งก่อนที่เราจะทราบค่าไอ้ stress เนี่ยได้อะ stress มันจะเท่ากับ เอ็ม ซี ส่วน I เราก็ต้องรู้ค่าพวกนี้ก่อนถูกปะ ซึ่งไอ้ค่าพวกนี้เราก็ต้องมาไล่หาทีละตัวทีละตัว พี่จะหา M ก่อนนะ เพราะว่าก่อนจะใช้ ก่อนจะรู้ค่าอื่นๆ M เราก็ต้องรู้ด้วย แต่หา M ก่อน แล้วก่อนที่เราจะรู้ M เนี่ย เราก็ต้องหา reaction ก่อนถูกป่ะ เนี่ย reaction on อ่ะ ทีนี้ก็มาวาด free body กัน นะครับ เป็นคาน ข้อนี้ไม่มี ไม่มีแรงในแนวราบ ดังนั้น อ่า บอกไงดี ดังนั้นแล้ว แรงในไอ้ตรงจุดที่มันมันเป็น pin support เนี่ย อ่า ถ้าเป็น เอ เอ็กซ์ เนี่ย มันจะไม่มี เพราะว่าแรงมาแต่ในแนวดิ่ง เอ เอ็กซ์ ไม่ต้องไปเอาไปเขียนนะครับ โอ้ย แล้วก็มีแรงแผ่กระจาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ต่อฟุต มีแรง point load มากระทำ หนึ่งพัน ปอนด์ อุ้ย ผิด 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 เผลอ เผลอ ระยะก็ลากไปก่อน ปึ๊บ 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 ระยะตรงนี้เป็นสี่ สี่ แล้วก็ห้า นี่นะครับ มาถึงสี่ อันนี้มันสี่ เห็นปะ สี่ อันนี้มาแล้วแปด แต่แปดมันคือตรงนี้ถึงตรงนี้ ดังนั้นแปดลบสี่ เหลือตรงนี้ก็คือเป็นสี่ นะครับ <coughs> โอ้ย ทีนี้เราก็มาหา reaction ต่อ reaction หายังไง เอาเครื่องคิดเลขแป๊บ อันนี้จุด A อันนี้พี่กำหนดเป็นจุด B แล้วกัน พี่จะหา อาร์ เอ ก่อน ดังนั้นพี่ก็เทคโมเมนต์ที่จุด B เอ็ม บี เท่ากับศูนย์ อ่า take B ปุ๊บ ก็จะได้เป็นระยะเท่าไหร่นะ แปด แปด อาร์ เอ วาย ถ้าใครยังเทคโมเมนต์ไม่คล่องเนี่ย ย้อนไปดูคลิปแรกของพี่นะครับ พี่สอนไว้ละเอียดอยู่ ถ้าไม่เข้าใจก็ทิ้ง ทิ้งคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวพี่ไปตอบนะครับ แปด อาร์ เอ วาย เออ หรือกำหนดทิศทาง ขอโทษ ทางนี้เป็นบวก แปด อาร์ เอ วาย ลบด้วย หนึ่งพัน คูณสี่ แล้วก็บวกด้วย แรงคูณระยะทางที่มันแผ่กระจาย คูณด้วยครึ่งหนึ่งของระยะทางที่แผ่กระจาย นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็เท่ากับศูนย์ จากนั้นก็ใช้เครื่องคิดเลขกดออกมาว่าได้ อาร์ เอ วาย เท่ากับเท่าไหร่ พี่กดแป๊บหนึ่ง แปด คูณ x ลบ สี่พัน เอ่อ บวก ร้อยยี่สิบแปด คูณห้า คูณด้วย สองจุดห้า เท่ากับ ศูนย์ shift solve ออกมาปุ๊บ ได้ อาร์ เอ วาย ได้ สามร้อย สามร้อย ปอนด์นะครับ ต่อไปเราก็ take โมเมนต์ที่จุด A เพื่อหา อาร์ บี วาย กำหนดให้ทิศทางนี้เป็นบวก ระยะทางจาก บี วาย มาถึง A มันก็ แปด เท่ากัน ดังนั้นเป็น แปด อาร์ บี วาย ลบด้วย หนึ่งพัน เรา take อะไรนะ เรา take A ก็คือคูณสี่ แล้วก็ลบด้วย ร้อยยี่สิบแปด คูณห้า คูณด้วย ห้าส่วนสอง แล้วก็บวกด้วย แปด ตรงนี้มายังไงรู้ไหมครับ แรงคูณระยะทางที่แผ่กระจาย คูณครึ่งหนึ่งของระยะทางที่แผ่กระจาย บวกด้วยระยะจากจุดสิ้นสุดแรงกระทำไปจนถึงจุดหมุน ก็คือบวกด้วยสี่ สองรอบ ก็คือบวกด้วยแปดนั่นแหละ นะครับ อ่ะ แล้วก็เท่ากับศูนย์ แล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขแก้สมการออกมา ได้ว่า อาร์ บี วาย เท่ากับเท่าไหร่ครับ กดแป๊บหนึ่ง แปด คูณ x ลบ สี่พัน ลบ ร้อยยี่สิบแปด คูณ ห้า คูณด้วย สิบจุดห้า เท่ากับ ศูนย์ ชิปโซ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ อ่ะ ทีนี้มาเช็คคำตอบกันคร่าวๆสิ อันนี้บวกกัน อันนี้บวกอันนี้ ได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ อ่ะ ทีนี้เราลองกดคร่าวๆ เอาเป็น ร้อยยี่สิบแปด คูณ ห้า แล้วก็บวกด้วย หนึ่งพัน มันต้องได้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ อ่ะ ได้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ดังนั้น ไอ้พวกนี้ถูก พี่ไม่เขียนให้ดูนะครับ เพราะว่าพี่กดในเครื่องคิดเลขเอาเลย อ่ะ โอเค reaction หาถูก จากนั้นทำยังไง ทำยังไงดี ก็หาโมเมนต์สูงสุด ทีนี้ M max หายังไง ก็จริงๆมันก็หาได้นั่นแหละ แต่ว่าเขียนแผนภาพแรงเฉือนโมเมนต์ดัดเลยก็ได้นะ ขออนุญาตย้ายแป๊บ ขี้เกียจ ขออนุญาตนิสัยเสีย ลากลงมา เอาไว้เพื่อจะเขียนแผนภาพแรงเฉือนและโมเมนต์ดัดนะครับ โอ้ย ทำไมพักนี้คัดจมูกบ่อยจัง ทีนี้ อาร์ เอ วาย เราได้เท่าไหร่ได้สามร้อย สามร้อยปอนด์ อาร์ บี วาย ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ทีนี้ เราก็ใช้วิธีลัดในการเขียนแผนภาพ แรงเฉือน อุ้ยเบี้ยว วิธีลัดนะครับ เริ่มที่ศูนย์จบที่ศูนย์ มันคือ shear force diagram หน่วยเป็นปอนด์ ก็ใช้เป็นสีอะไรดีวะ สีฟ้าแล้วกัน อ่า เริ่มที่ศูนย์ปุ๊บ เจอแรงนี้ดันขึ้นไปสามร้อย ก็เลยเป็น เป็น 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 เป็นสะขึ้นไป ปึ๊บ สามร้อย แล้วก็ถัดมาไม่เจอแรงอะไรก็ลากเส้นตรงมา อ่า ลากเส้นตรงมาปุ๊บ มาเจอแรง หนึ่งพัน กดลงอีก เรามีอยู่แล้ว สามร้อย ลบไป หนึ่งพัน ก็ได้เป็นลบเจ็ดร้อย ก็อยู่ประมาณนี้แล้วกัน ลบเจ็ดร้อย ตอนวาดจริงๆก็ต้องเข้าสเกลนะครับ แต่พี่ขี้เกียจ พี่นิสัยเสีย <laughs> แล้วก็ตรงนี้ไม่มีแรงอะไรมากระทำ มันก็ยาวมาจนถึงตรงนี้ ก็เลยลากเป็นเส้นตรงไปนะ ไปได้เลยแล้วกัน นะครับ ปื๊ด แล้วก็เจอแรง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ดันขึ้นอีก เมื่อกี้มีอยู่ลบเจ็ดร้อย บวกไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็นหกร้อยสี่สิบ หกร้อยสี่สิบ ประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บ ไอ้ตรงนี้เป็นลบเจ็ดร้อยอยู่ ตรงนี้เป็นหกร้อยสี่สิบ แล้วก็โดนแรงแผ่กระจายกระทำมาเรื่อยๆ มีอยู่หกร้อยสี่สิบ ก็เอาหกร้อยสี่สิบเนี่ยไปลบกับแรงแผ่กระจาย คือลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คูณด้วยระยะมันคือคูณห้า เท่ากับศูนย์ มันต้องลงศูนย์อยู่แล้วล่ะ ก็ลากมาลงศูนย์ โอ้ยเป็นเส้นโค้ง ต้องเป็นเส้นตรง นะครับ โอเค เสร็จแล้ว แผนภาพ แรงเฉือน ทีเนี้ย เราต้องการค่า M ใช่ไหม เราไม่ได้ต้องการค่า V แล้วค่า M หายังไงอะ หาจากพื้นที่พวกนี้บวกทบกันไปเรื่อยๆเลยครับ บวกทบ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 กันไป พี่ก็จะวาดเส้นแรง ไอ ขออนุญาตแป๊บนึง ขยายเส้นก่อน ปึ๊บ พอไหมวะ พอแหละ ทีนี้ พี่ก็จะวาด เส้นนี้มาเส้นหนึ่ง ก็ เราดูก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้มันเท่าไหร่ เขียนไว้ก่อนว่ามันเป็นบวก ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นบวก อ่ะ อันนี้คือ bending moment diagram หน่วยเป็นปอนด์ฟุตนะครับ ใครไม่รู้มายังไงก็ ควรรู้ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันคือโมเมนต์ โมเมนต์มันคือแรงคูณกับระยะทาง ดังนั้น แป๊บหนึ่ง หน่วยแรงมาเป็นปอนด์ ระยะทางให้มาเป็นฟุต มันคือปอนด์คูณฟุตนะครับ ทีเนี้ย เราก็มาหาพื้นที่ตรงนี้ ตรงนี้มันสามร้อยถูกป่ะ ปากกาคนละสีนี่ว่ะ เออ ช่างแม่ง ไม่เป็นไร สามร้อย เรารู้ว่าระยะตรงนี้มันกว้างสี่ สูงสามร้อย สี่คูณสามร้อยได้เท่าไหร่ครับ ได้พันสองร้อยที่มีค่าเป็นบวก ถูกปะ ก็พันสองพี่ไว้ประมาณนี้แล้วกัน พันสองที่มีค่าเป็นบวก เป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้ง ตรงนี้เท่ากัน ดังนั้นเป็นเส้นตรงนะครับ ปึ๊บ อ่า พันสองที่มีค่าเป็นบวก อ่า เราก็เขียนไป พันสองร้อย ทีนี้ เมื่อกี้เรามีอยู่พันสองร้อย เราก็มาหาพื้นที่ตรงนี้ มันคือลบเจ็ดร้อยคูณสี่เหมือนกันใช่ไหม มันก็ได้เป็นลบสองพันแปด เรามีอยู่พันสองเนี่ย เราก็บวกทบกันไปเรื่อยๆ ก็คือหนึ่งพันสองร้อย บวกด้วยลบสองพันแปดร้อย มันก็คือพันสองเนี่ย ลบด้วยสองพันแปด ถูกปะ ค่าออกมามันจะติดลบอ่ะ ก็คือพันสองลบสองพันแปด เท่ากับติดลบหนึ่งพันหกร้อย ทีนี้เป็นเส้นตรงเส้นโค้งก็ไปดู เท่ากันเป็นเส้นตรง มันดูได้คร่าวๆนะครับ อันนี้ แต่เราไม่ต้องการเขียนแผนภาพให้ถูกเป๊ะขนาดนั้นเนี่ย เราต้องการแค่ค่า M เพื่อเอาไปออกแบบ เอ้ย เพื่อเอาไปหาความเค้น พันหก ก็ อ่ะ นี่ก็ได้ ลบ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็บวกด้วยพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้มันคือสูตรสามเหลี่ยมนะครับ หนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน สูงคือหกร้อยสี่สิบ ฐานคือระยะเท่าไหร่เนี่ย ระยะห้า ห้าฟุต ถูกปะ มันก็คือ ศูนย์จุดห้า ก็คือ หนึ่งส่วนสอง นั่นแหละ ศูนย์จุดห้า คูณหกร้อยสี่สิบ คูณด้วยห้า จะได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย แล้วเมื่อกี้เรามีอยู่แล้ว ลบ หนึ่งพันหกร้อย บวกไปอีก หนึ่งพันหกร้อย มันเลยจบที่ศูนย์ แต่ว่าเป็นเส้นอะไรครับ เส้นโค้ง เห็นปะ เออ โค้งแผนภาพโมเมนต์ดัดเนี่ย มันจะเป็นพาราโบลาคว่ำอยู่แล้ว ก็โค้งไปแนวนี้เลย นะครับ อ่า ทีนี้ขอตกแต่งนิดๆหน่อยๆ ลบก่อน ปึ๊บ โอเค ก็เสร็จแล้ว เราจะได้ค่า m max สองตัวคือ หนึ่งพันสองร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมีค่าเป็นบวกถูกปะ ทีนี้จากสูตร เอ็ม ซี ส่วน I ถูกปะ ขออนุญาตเขียนสูตรไว้ตรงไหนดี สูตรเนี่ยมันคือ สูตร เอ็ม ซี ส่วน I เท่ากับ ซิกมา อ่า ถ้าเกิดเรียนกับอาจารย์คนนี้ก็ใช้เป็นสูตรนี้นะครับ ได้ครับ ลบ เอ็ม ซี ส่วนด้วย I แล้วก็ไปแทนค่าในสูตร แต่ก่อนที่เราจะรู้ ตอนนี้คือ M เรารู้แล้ว เหลือ C กับ I เรายังไม่รู้ ก่อนจะรู้ C เราต้องหาระยะแนวแกนสะเทินให้เจอก่อน ดังนั้นเราเอารูปนี้มาหาครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปได้ไหม อันนี้มันก็เดี๋ยวมันจะยาว เอาเป็นคลิปๆไปเลยดีกว่า วิธีหาแต่ละตัว โอเคครับ งั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อกัน อ่า ต่อกันคลิปหน้านะครับ